สบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิดทุกคน สบายดียามแลงๆย่างตามก้นกันนี่ย่าง ไปเฮือนพอเลิศพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มื้อสันวันดี สร้างเพิ่นก็อยากได้เงินก่อนเนาะก็สิได้มามอบเงินก่อน ส่วนหนึ่ง เฮาก็สิมามอบให้พ่อบ้าน เฮ็ดบทบันทึก ไว้เนาะ มาเมื่อนี้ก็ส่วนนะบ่าวดูมานำ
สบายดีพี่น้องมามอบเงินให้พ่อบ้านเพิ่น
อีหลาโอ้ยอีหลาก็มา น้องทีบ ใช่ใช่ผู้หนึ่งเด้ ไปใช่แหละ บ่มิงไปใช่แหละ
เงินเหตุหยังอันนั้นน่ะ อันแต้มรูปนะบ่
แมน
แต้มรูปในผ้านั้น
แมน
มีแต่
สบายดีละบ่าว
สบายดีพี่น้อง
มามอบให้ละบ่าวนี่แหละผู้เป็นอัน ห้องพ่อบ้านเนาะให้พ่อบ้านหับผู้นำแล้วเนาะมอบเงินมอบคำกัน
แนวอะ
เอออันน่ะเอิ้นป้าแต้มานะแม่เราอยู่เหรอบ่มาหับเงินเลยติ
เฮ้ยไปแล้วเอิ้นได้บ่มันบ่นะ
นั่นละมน
เนี่ยว บอกแมงมานะ บอกมันในสอง
บ่าวมิงก็มาป้าเมาก็มา
บวชที่ไส อ้าวบวชให้ยังบัด
บวชพี่น้องเสีย
เออ
คือบ่อยู่ครบ7 มื้อแล้ว
บ่ฮู้จัก สบาย ไปหยัง
บ่ค่อย
มาป้าเมามานับเงินให้นะบ่าวนี่
เจ้าละว่าหนักมากข่อยถือกล่องให้
บ่ เจ้านำนับค่อยมาค่อยนับมาแล้ว
มามานะแม่มานะกันนะแม่ใส่อีหล่ะเอ้ยอีหล่ะ
มา ขวัญ
เอา
ใส่มาพอเป่าใส่บ่
น้องน้ำมนต์เป็นยังลูก
อันนี้เป็น
ใส่โอ้
เฮามามอบให้อันพ่อบ้านเนาะตั้งหน้าให้อ้ายแม
โอ้ยน้อยเดียวลูกน้อยเดียว
เที่ยง
ทธิ
แน
เศร้าแล
วเนาะ
่ถือคาถา
้วเศร้าแล้ว อีหยังถืออีหยังถือ
มันไปเตะยัง ตายแล้ว
เล่นมีดบ่
อีหยังลูกอีหยัง
มีจะ
ป้าให้ได้บายทุกคนพอมีแฮง
ขวัญ
ไหวเอาเองบ่
<laughs> ไว้เอาเฮง
เฮงเฮงเด้อโอ้ย
โอ้ย
เอาสิ
เฮงเฮงนะเงินทำบุญ
ใส่
มันไปเตะยังเลือดออกน้องน้ำมัน
นี่
เออโอ้ย
ออกนะมันเศร้าแล้วเอาเข้าไปพุ่นนะ
ต้นนี้จะแปะได้เลย
เออห้อง48,000
มันหาย
นั่งหยุดก่อนร้านให้
เพิ่นว่ามันเหลือแล้วก็ใส่กระเป๋าแล้วพี่น้องเลย
<laughs>
เอาขวัญ
มีมุกอีก มีมุกอีกได้ ครบแล้วเนาะ48,000บ่ซะแพง
แม่น
แม่น
พอเบิก
48,000แล้วมื้อน่ะเพิ่นเบิก 2,000เป็นพอดีเป็น50,000
ไว้ก่อน 2,000 โดย เอาหมอบให้พอ มอบให้พอเลิศ
เงินจำนวนนี่เนาะก็ถือว่า เพิ่น
นับเดินนะบ่าว
พวกสร้างเพิ่นเนาะ ได้เฮ็ดห้องมันเต็มรูปในบนทางเขาแล้วก็ข้างพระพี่น้อง
อันนี้เฉพาะฮุกใหญ่จ่ายเป็น
มีจำนวนอยู่
โดย
50,000และเพิ่นเบิกไป
แมน
2,000 ยังเหลือ 48,000 บาทพี่น้อง
โดย
โดย
ถือว่าผู้ขาเป็นการจะตั้งบ้านได้หับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เพื่อว่า
โดย
สิหับไปจ่ายให้พวกสร้างเพิ่น
โดย
โดย
ถือว่ามาฮอดมาถึงพิธีเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเนาะ
โอ้เดี๋ยวบายเงินมือ
ถือว่า
โดย
สั่นพี่น้องเลย
ผู้มีน้ำใสใจศรัทธาได้มาสร้าง
<laughs> มือสั่นเลย
ในวัดร่วมกันเนาะ
โดย
ก็ถือว่าเจ้าทานมาสำใดก็ให้คืนไปหาเจ้าห้อยเท่าพันเท่าเด้อพี่น้องเนาะ
อ้ายแมทธิว โดยสาธ
สาธ
ให้มีอายุ
ุ
ุ
วันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนส
สา
สาธุ
าธ
เฮาก็โมทนา
ธุ
ุ
บุญนำสาธุ
เป็นสะพานบุญคือกัน
สิมอบอัน
โดย
นั่นแหละพี่น้อง
มอบเป็นระยะระยะนะแบบว่าเพิ่นแล้วซ้ำได้แล้วก็
แม่นแม่น
โดย
มอบให้ซ้ำนั้น
มาสำนัก
โดย
อันนี้ถือว่ามอบให้เพิ่นเบิดนี่โลดเนาะ
โดยให้เบิดเลย
เพราะว่าเพิ่นอันนั้นมาแล้วก็
แล้วแต่นะบ่าว อิงตามเจ้าผู้บริหาร
โอ้ยตัวนั้นตัวนั้น
แม่น
ถือว่ามันหรือว่ามอบแต่ส่วนแล้วบ่
มอบแต่ส่วนแรกแต่ว่าเจ้าผู้บริหารแล้วส่วนใดก็ส่วนนั้นนะบ่าว
นิ้ว
มันแล้วจัง
ไปมอบแล้วแล้วเฮาก็สิพากันเมื่อได้บัดนี้
เนี่ยเนาะ
ให้ระบ่าวจัดการเองบัดนี้ มอบไปส่วนหนึ่งเพิ่นขอเบิกก่อนเนาะ
มอบแล้วก็เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเดินทางมาไกลหลายกิโล
โอ้มีมุกอีกได้ บ่ธรรมดา มีมุกอีกโอ้ย ป้าหมักตาลนะนะ คนนี้ได้สีซื้อเครื่องโม่ปูนให้เฮาน่ะ คนนี้ได้ แต่เริ่มต้นผม
ไอ้แมทธิวนี่เพิ่นก็ซอยเรือวัดบ้านเฮาหลายได้ซื้อโมกปูนก็แม่นเพิ่น
แม่น โอ้ยงาม
บาดนี้มันยังมาซอยเรืออันเรื่องอันรูปภาพเรื่องเสาอีกเนาะตกแต่ง
เป็นบุญของเฮาและที่เป็นโส
ก็ขอขอบบุญขอบคุณขอขอบใจเนาะทางอ้าย ที่มาช่วยเหลือ เพิ่นอยากทำบุญเพิ่นน่ะ
มีศรัทธามาสร้างห่วมกัน
ทำบุญให้แล้วเพิ่นน่ะ เดินทางกลับอันนี้
พักอันนี้เขากินกับปลา
มาตั้งวงกินเหล้าถ้าไม่เมาไม่เลิก
ไปตู้
อื้อหืออีหยัง
โอ้ยแต่มันตลก ชวน เอาบุญก็เห็นแล้วแหละพี่น้องไปตั้งวงกินเหล้าถ้าไม่เมาไม่เลิก
ไว้ว่าคือกันนะไม่ตัวนี้เขาคอซะเนี่ย
อ้าว
มันถือเป่าไม้ในเป่าหูใต้ตาเนาะ
ร้านเคยตัดไว้อย่างดีพอดีแล้วสิถือกยมถือกเทถือกว่าวแล้ว ตัดอย่างดี
มาตั้งวงกินเหล้าถ้าไม่เมาไม่เลิก
ว่า มาแรงเต้มาแรงเต้
เขาไม่ไล่ก็
มาแรงเต้
หน้าเวที
อ้าวเพลงยังวะน้องเคยกับป้าคือล้อมตอบกันนะ
เอาเพลงนี้มาฝากไว้
อ้าวเฮ้ยเจ้าคือเลิก
เพื่อชีวิตล้วนๆนะนี่
เจ้าคือล่องต่อกันได้เฮ้ยโอ้ยบ่ว่าแล้วคนยุคเดียวกัน
โอ้เพลงมันดังกระโดดเพลง
เอ อ
นี่เด้นี่กำลังเว่ามือแรงสิไปเต้นอยู่หน้าเวที
มีวงหยัง
วงน้องแก้มใส
โอ้ก็วงหยังแน่
กับวงหมอลำเรื่อง
ทำเรื่องคณะได้บัดนี้ คณะแม่ขันบ่
บอ
เรียกตามพ่อนะ
ฮะ แม่นบ่พอนานกันนะแก้วปากกายหยังหั่นเด้
จักขณะอีสั่ง
มันหลายไหน
เขาเจ้าเอามาร่วมกันแม่นบ่นางเอกพระเอกหลายน่ะ เอาตัวดังๆ ตัวพระเอกคนที่ว่าดังๆมาร่วมกันเลยนะ
โอเคพี่น้องสะแพงกับสิขอจบคลิปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ สบายดีรอชมคลิปหน้าพี่น้อง สิปิดคลิปป้าเมากับน้องถีบส่วนลงไปเบิ่งหูปภาพปะซะ
แม่นแหละ
ไปเบิ่งกับไปเบิ่งฮอดใช่แล้ว
พก power bank นั่นเสียบไปน้ำโลดอย่างนั้นแต่ตัว power bank เจ้า
ว่าสิลงอัน ไปอัปเดต งานเนาะพี่น้อง แบตเบิดซ้ำ แบตกระสากบ่อยากเข้าพี่น้องเอ้ยมันอากาศร้อนแห้งแห้งสากแบตก็ฮ้อนบ่เข้าเข้าซ่าซ่าบัดพอใส่แล้วเบิดลงวาบวาบวาบ เฮาสากไว้เนาะไปบานาบอกลับมาลงคลิปบ่ทันแล้ว สิไปถ่ายคลิปต่อ ลงคลิปก็บ่แล้ว สิถ่ายรูปสิถ่ายวิดีโอต่อก็บ่ได้อากาศร้อน แบตเปลือง สากก็บ่เข้าอีก ก็เลยมอบให้หน้าที่เป็นทางสองว่าเหมาเนาะ ถ่ายต่อ อัปเดตรูปภาพอยู่วัด สะแพงก็ไปมอบเงินเนาะให้ คณะบ้านหรือว่าพ่อบ้านเนาะ มอบให้ 50,000เนาะ แต่ว่ามอบ ให้อันพอเลิศนะเป็นเงินสดอยู่ 48,000มาบวกใส่กับเพิ่นมาเบิกก่อนเมื่อนะ 2,000เนาะ รวมกันพอดีเป็น 50,000เฮาก็สิมอบเป็นระยะเนาะ ได้สำใดเฮาก็มอบสำนั้นได้สำใดเฮาก็มอบสำนั้น สร้างก็ เพิ่นก็เอาไปซื้อสีซื้อหยังเนาะมา เฮ็ดงานต่อ สะแพงก็ปิดคลิปอลีแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสวัสดี